สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลมว่อยๆครับ เป็นลมแปลกๆคือลมฝนที่ถิ่มช่วงนะครับ คล้ายๆที่เขาลมหนาวนะครับคือยังสิเปลี่ยนฤดูนี่ล่ะพี่น้องเริ่มมีกลิ่นอาย ของการจะเปลี่ยนแปลงหรือสิเข้าช่วงฝนสุดท้ายฝนสั่งลาหรือเปล่าพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยหรือเปล่าพู้นแหล้ว <laughs> มันแปลกๆไหมครับพี่น้องเป็นลม ลมก็ยังสิเข้าหน้าหนาวนี่ล่ะ บ่แม่นลมฝนเด้ หรือมิฉะนั้นก็แม่นฝนถิ่มช่วงเด้อพี่น้อง เนี่ย ครับลักษณะลมนะครับเพียงแต่บ่มีความเย็นเท่านั้น เป็นลมฝนถิ่มช่วงบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าท้องฟ้าเป็นลายปลาโดนี่ล่ะ มันสิเป็นลายปลาโด อ้าวล่ะครับพี่น้องครับเช้านี้เนาะ บ่แม่นเช้าดอกครับสวยแล้ว นะครับ ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยครับหลังจากไปนครสวรรค์มานะครับ ก็คิดฮอดคิดถึงต้นกล้วยน้อยคือเก่าล่ะครับ ใบกำลังงามเลยพี่น้องนะครับรอตั้งแต่มื้อสิ ผมรอตั้งแต่วันเพิ่นสิ แข้งเขาเอิ้นว่าหยังออกปี ตั้งท้อง เนาะ อาจจะโดนอยู่พี่น้อง อันนี้ อายุประมาณ8 เดือนแล้วเด้ครับนี่ นะครับ อายุของกล้วย8 เดือน ปลูก2ต้นนะครับ ที่จริงผมน่าสิปลูกต้นเดียว <laughs> นะครับแต่ก็บ่เป็นหยัง ครับมันเป็นนอผมก็สิแยกออกอนุรักษ์ไว้ครับกล้วยพันธุ์นี้น่าฮักครับ มันเป็นไม้ประดับ บ้านเฮาไปนำ นะครับ ใบอ่อนนี่ใบได้ระยะหนึ่งเพิ่นสิมีจุดมีด่างเด้พี่น้องบ่แม่นกล้วยด่างเด้อ นะครับ เป็นกล้วยหยังล่ะกล้วยหอมแคระนะครับกล้วยหอมแคระ ทรงงามครับประดับบ้านไปด้วยนะฮะเลยประดับบ้าน ครับแท่งนอแท่ง หลอดไปเรื่อยนะครับ อาจสิปลูกยากแต่ที่แรกครับคือยังมันสิบ่ใหญ่นี่ พอใหญ่ได้สักระยะแล้วก็เริ่ม แท่ง หลอดต่อเลยนะครับ อันนี้ผักบุ้ง มาซ้ำใบเป็นต้นใหญ่แล้วครับ มื้อนี้เบิ่งหยังเขียวๆไปก่อนครับเพราะว่าเห็นท้องฟ้ามัน อากาศมันเปลี่ยนนิดนึง บ่แม่นอากาศเปลี่ยนออกลมมันเปลี่ยนมันแปลกๆนะครับก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาละครับ วันนี้มาเบิ่งต้นบักขาม ที่น้องปลูกเฮ็ดไห้นะครับ ลักษณะก็โอเคอยู่ครับอาจจะบ่รอดต้นหนึ่ง สิได้ไปเอาน้ำหนองมาซ่อม นะครับ สิได้ซ่อมต้นหนึ่งนะครับนี่บ่มีใบเลย น่าจะบ่ยั่งครับ ต้นนี้ที่เอามาซ่อม นะครับต้นอื่นใบเหลือนะครับ สำหรับสวนป่ามะขามนะครับ โอกินนะว่าหลังจากแจกนอแล้วก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ มื้อนี้อัปเดตต้นไม้นะครับ จากสีท้ายหยังพี่น้อง <laughs> เบิ่งกันเก่าดีละ ไอ้ต้นแอปเปิลเด้อครับเด้อพุ่นน่ะสูงท่วมหัวแล้วพี่น้อง ใบกะบ่เหี่ยวคือเก่าแล้วเพราะว่ามันฝนเล็ง ช่วงมันแดดๆว่าหันแต่เลือดต้นนะครับใบกรอบเบิดวานสิบ่ยั่ง นะครับนี่ต้นแอปเปิลครับพี่น้อง สูงแล้วสิได้กินอยู่ที่นะครับ แอปเปิลแล้วก็สาลี่นะครับ ต้นสาลี่มีหนามด้วย พี่น้อง อันนี้มะม่วง แล้วก็ หมกเมาหลวง ต้นตอนมานะครับ เพิ่นว่าได้กินไว้นะครับปลูกในเข่งสามารถได้กิน ปลูกประมาณบ่เกิน2 ปีนะครับนี่ได้กินแล้วนะครับปีกว่าๆ2 ปี ไปพี่น้อง สำหรับต้นม่อนนะครับ หลังจากดัดแล้วนะครับน้องเห็นน้องเพิ่นมาดัด ตัดให้มันเป็นโค้ง เวลาเขาย่างแล้วก็ ย่างอ้อมซาก็จะได้เก็บกินลูกมันเบอรี่นะครับ นี่พี่น้องครับมันท่านในงามหรอครับช่วงนี้ พยายามสิจัดแต่ง เป็นรั้วน้อยๆนะครับ ข้างต้นอะโวคาโด นะครับพี่น้องครับ อะโวคาโดก็สวยนะครับงามแล้วพี่น้อง นะครับ สำหรับบอน เอามาประดับน้ำตกกันง่ายดีแท้ๆพี่น้องขอบคุณพี่ยานะครับ พี่สุริยาเจริญสว่างนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับเอาตอนมาเด้อพี่น้องเด้อนี่เอามาจากท่าลีเพิ่นเด้นี่ ขึ้นแล้วครับนี่ขนาดบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้พี่น้องนี่งามอยู่ เข้ากันดีแท้ๆกับน้ำตกนะครับในบรรยากาศ อันนั้น1,000นะครับอันนั้นสี ดำๆ สำหรับบัวกะ ช่วงนี้อยากเงินมันอยากพักผ่อน บัวออสเตรเลียบ่ขึ้นโดนแล้วครับเงียบเลย นะครับ สำหรับบอนสีก็สวยงามครับนี่บอนสี กำลังงามพี่น้อง มาเบิ่งมุมนี้ครับ การปลูกก็สิเริ่มเขาเรียกว่ากินพื้นที่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ลองเบิ่งซิหรอครับนี่ แตงโมน้อยเลยนี่ อันที่ว่าของเล่นกับแม่นนะครับ แตงโมจิ๋ว เอาใหญ่นี้ความชื้นนะครับใหญ่นี้อัน หอยทาก จะสิย่างบ่ย่างหรอครับพี่น้องครับขันบ่ย่างเอาไว้ปลูกผัก อันนี้ต้นลิลลี่นะครับปลูกความผลลามว่าเป็นดอกแค่เทือ มันจะมีเพียลง แล้วก็ ละมุดนะครับ ละมุดบ่ยอมจับเลยครับเป็นดอกแล้วก็ร่วงนะครับ อาจจะเป็นเพราะต้นยังน้อยอยู่กับประจัก ครับพี่น้องครับแล้วก็มานี่ครับ บักทั่วพุ่มพะนะ ถือกหลอกแล้วนี่สร้างอันบักทั่วอัน บักทั่วแหล่ไหมพี่น้องเพิ่นว่าเป็นบักทั่วพุ่ม ทั่วพุ่มจังได้เขี้ยอะไรเงี้ยว่าลาดอยู่เพียห้องหอดเพีย พุ่มเครือ <laughs> กำลังจับดอกครับ ทั่วพุ่มเครือพะนะ ไปสิได้ปลูกไม้แล้วพี่น้องครับ ครับข่าวๆเด้อมื้อนี้ข่าวๆ สำหรับอันนี้ก็ ชมพู่ พันธุ์หยังก็ล่ะนี่กำลังงามครับ พันธุ์ยกขาวประมาณนี้ละ มะละกอเอาไว้โชว์ อันนี้บักน้ำเต้า น้ำเต้ากำลังใหญ่ครับ น้ำเต้า น้ำเต้าจิ๋ว ครับ เสานี่เอาโซนนี้กันนะพี่น้องเนาะ สำหรับชมพูพันทิพย์นะครับ สูงงามครับ นี่ ต้นชมพูพันทิพย์ใหญ่ไว้ครับพี่น้องนะท่วมหัวครับ เพิ่นว่า5 ปีบ่เป็นดอก นะครับ เป็นต้นไม้ทรงพุ่ม แต่เป็นดอกสวยนะครับ ชมพูพันทิพย์ โตเร็วมากครับ เป็นคล้ายๆต้นงิ้วแม่พี่น้องครับใหญ่ไว้คือต้นงิ้วนี่แหละ นะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนจะโชว์ดอกนะครับ ชมพูพันทิพย์ สวยงามพี่น้องคนเมืองนะครับเด้อชมพูพันทิพย์งามนะครับ ตัวนี้น่าจะรอดนะครับ สูงบัดนี้ แบ่งเป็น2ยอดแล้วพอต่อไปฮอดมันแบ่งเป็น2ยอด นะครับ อันนี้ก็ฝรั่งในเข่งนะครับ ปลูกไม้ในเข่ง แรงยาวเลยนะครับ แล้วก็บักพริกสำหรับผมตัดใหม่นะครับ มันแท่งขึ้นมาใหม่ ปลูกพริกบ่ค่อยเป็นหมากเป็นลูกครับผม แต่ว่าถ้าตัดแล้วบัดขึ้นบัดเป็น หรือเป็นน้ำผมโพดดูบ่ นะครับบ่เป็นเลย ร่างเหมือนจะเป็นนะครับสำหรับมุมนี้ ครับ กลับมาอีกมุมหนึ่งครับ มะละกอนะครับ สำหรับมะละกอตัวนี้ก็ให้ลูกดกตลอด นะครับ ให้ลูกดกเกินลำต้นนะครับลำต้นน้อยๆนี่พี่น้องครับ ตามแซ่บเด้ นี่ยังให้อีกอยู่ครับนี่ กลับมารุ่นครับมะขามเทศ ผมมารุ่นมะขามเทศนาผมว่า รุ่นว่าสิให้ออกดอกช่วงตุลาจะถึงนี่แหละครับ ไปค้นเบิ่งว่า มะขามเทศเริ่มออกดอกช่วงเดือนตุลา นะครับ ตุลาธันวาไปถึงมีนาเมษา นะครับ อันนี้เป็นแต่เป็นว่าพี่น้องสำหรับผู้เคยปลูกนะครับสำหรับมะขามเทศในเข่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะผมเอามาจากเดือนน่าจะ5-6 เดือนแล้วครับนี่ ช่วงโควิดรอบ ล่าสุดนี่แหละครับนี่ นะครับ ห่อนแน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นจะเป็นดอกว่าพี่น้องนะครับรอดอกเขา กำลังงามนะครับ อันนี้ก็ ผักอีตู้ แมงลักหว่านไว้ นะครับ อันนี้มะม่วงพันเบาครับ งามแล้วพี่น้องครับแท่งยอดแล้ว ขนุน ว่ามันสิบ่งามก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับขนุน นะครับขนุนในเข่ง ลำต้นก็อ้วนขึ้นนะครับ หวังว่าจะได้กินอยู่เนาะอีกจักปีหนึ่ง นะครับสำหรับผักสาบนะครับ ผักสาบขึ้นแล้วพี่น้องครับ จะได้จัดเครือใหม่อยู่ครับสำหรับเครือผักสาบ มด นี่เปปิโดเมลอนนะครับ อันนี้ต้นเมลอนนี่ นะครับ เปปิโดบ่เปปิโนเมลอน สิได้ ย่านเพียมาลงเด้พี่น้อง เป็นประเภทแตงเด้อครับนี่เด้อเป็นประเภทต้นแตง มะนาวนิ้วก็สวยอยู่ครับเรื่อยๆ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นยามใด สำหรับบักพริกเครือนี่บักพริกยักษ์นี่บ่ยักษ์จักเทื่อนะครับบ่ใหญ่ หรือมันถืกฝนบ่มักฝนบ่ จับดอกมันบ่เป็นหมากนะครับสำหรับพริกเครือ ปลูกหลายเดือนแล้วครับ บ่ใหญ่จักเทื่อเลยบ่คือคิดไว้นะครับ หรือมันบ่ถืกแดด สำหรับ ต้นชมพู่ก็ใหญ่งามครับพี่น้องครับนั่นอีกมุมหนึงครับ มะฮุ่งก็กินบ่ทันนะครับ สุกถิ่มก็มี นะครับสุกแล้วก็ล่นถิ่ม ล่นย่ำใดบ่ฮู้กันหลักฐาน บ่มีผู้มาเอาไปตำ เอาไปตำเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บได้บักฮุ่งด้วยป้อมนี่ ครับ เอามุงไปตำเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้นะครับเช้านี้นะครับ สำหรับไปเบิ่งบักทั่วอีกครับบักทั่ว ครับก่อนจะเบิ่งทั่วเบิ่ง กล้วยด่างนะครับ หลังจากที่แยกนอออกมา แยกลูกออกมาหานอ กับซ้ำแม่ม่านพี่ยังก็แม่ลูกอ่อนนะครับออกลูกไม่เนี่ยแต่แม่นคนกับฝ่ายผูกข้อผูกแขนอยู่นี่ นะครับเหมือนกับฟื้นอยู่ครับฟื้นอยู่ นะครับนี่ ฟื้นอยู่แต่บ่ทันได้สดชื่นพอปานใดนะครับคือคนเศร้าป่วยใหม่นี่แหละ สำหรับ ถั่วพุ่มนะครับ ถั่วพุ่มเขียว ก็ คือสิได้กินอยู่พี่น้องครับ กำลังโอ้จับดอกครับตัวนี้ จับดอกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถั่วเขียวเริ่มจับดอกแล้วนะครับ แต่ถั่วดำถั่วแหล่ๆนั่น มันบ่แม่นถั่วพุ่มแล้วครับ ถือถั่วแล้ว นี่ ก็สิจับดอกคือกันล่ะครับ แต่มันเป็นยอดเป็นเขี้ย นี่ครับ บ่งามนะครับบ่งาม บ่เท่าที่ควร นะครับ ประมาณนี้นะครับพกไปเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็มันเทศ ผม ตัดกิ่งมันออกครับ ครับ มันก็เลยเหมือน คือยังมันตายก็มีครับเพราะฝนเล็งๆแล้วเน่า ทดสอบครับ สิได้กินบ่ประมาณเดือนตุลา พฤศจิกาพุ่นละครับสิได้เอาขึ้น นะครับอันนี้กระทั่ว ต้นไม้ในเข่งทั่วไปนะครับ ขอบคุณครับข่าวๆพี่น้องได้เบิ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ บ่ได้อัปเดตต้นไม้หลายมื้อแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ครับเรื่อยๆ ขอบคุณแฟนคลับ ที่คิดถึงนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปอื่นนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปไปหาปลาคั่ง เดี๋ยวกำลังตัดต่ออยู่นะครับ สำหรับมุมนี้นะครับสุดท้าย บักฮุง กระรอกมากินบักฮุงพี่น้องนะ ปลูกให้กระรอกกินได้บักฮุงอ่ะมีผู้เอาไปตำพุ่นอ่ะ หลายอยู่พี่น้องพุ่นอ่ะทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่นทั้งพี่กับเพีย โอ้ สำหรับต้น สมนะครับ สมกำลังงามนะครับแท่งยอดแล้วครับ สมของจีนพันธุ์ยังบุผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ของพันธุ์สายพันธุ์นำเขาแล้วครับนี่ ทั้งส้มทั้งแตงนะครับอันนี้แตงกวาของจีนนะครับ แตงพันธุ์นี่สิ ลูกหลายๆนะครับ แต่ว่าผมปลูกจะเป็นหรือบ่เป็นบ่ฮู้คือกันนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับขอบคุณมากสำหรับ ติดตามคลิป นะครับอันนี้ต้นแค่น้อย แค่แดงนะครับแค่พันเตี้ยพันขาว แต่เป็นพันเตี้ยปลูกในเข่ง เอาไว้กินหน้าหนาวนี่แหละครับ ประมาณ3 เดือน อาจจะได้กินนะครับสำหรับต้นแค่ อันนี้ก็มีต้นกระทือนะครับกระทือป่า ผมมักกินหัวกระทือครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ต้นกระทือสีต่างๆ กลิ่นต่างๆ บางพันธุ์ก็กลิ่นแบบคือแมงดานะครับ ลำไยขาว ลำไยสีขาว ทวายขาว เอาละครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ